สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะเป็นซีรีส์ใหม่ของทาง Aqua Hub นะครับชื่อว่าห้องเรียนเมดากะนะครับ ก็สำหรับคนรักเมดากะทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำซีรีส์ห้องเรียนเมดากะออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาศึกษาข้อมูลได้นะครับ โดยข้อมูลที่ผมจะลงเนี่ยก็จะมีทั้งเกี่ยวกับสายพันธุ์ปลาชื่อปลานะครับ รวมถึงวิธีการแยกสายพันธุ์วิธีการเพาะพันธุ์หรือว่าประวัติของเขาเนี่ยเป็นมายังไงกันบ้างนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ศึกษากัน เนื่องจากว่า มีเพื่อนๆหลายคนติดต่อเข้ามานะครับ ว่าเอ้ยอยากให้ผมเนี่ย ทำข้อมูลแบบนี้ออกมา เนื่องจากว่า ค่อนข้างหาข้อมูลในการศึกษาเนี่ยยากมากเลยนะครับสำหรับเจ้าเมดากะในไทย ก็ถ้าผมมีเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำอัปเดตออกมาให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปแรกนะครับ ก็ขอนำเสนอเป็นเจ้าตัวเมดากะสีดำนะครับ ก็คือเป็นสีพื้นฐานอีกหนึ่งสีที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ แต่ว่าเจ้าเมดากะสีดำเนี่ยก็มีประวัติมาอย่างยาวนานมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่าให้ฟังเลย โอเค เจ้าเมดากะสีดำเนี่ยนะครับเอ่อปกติเอ่อโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเมดากะที่เขาอยู่ตามธรรมชาตินะครับ เขาก็จะมีสี สีออกเทาๆหรือสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีชาวญี่ปุ่นเนี่ยแหละจับมาเลี้ยงนะครับ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาสายพันธุ์ breed ขึ้นมา จน ในปี สองห้าสี่สี่ นะครับ breed ปลาที่เป็นเมดากะสีดำออกมาแบบดำเมี่ยมเลยเนี่ยได้ครั้งแรกนะครับ ซึ่งคนที่ทำได้สำเร็จเนี่ย ก็คือ ฟาร์มเมดากะโนะยากาตะนะครับ โดยเจ้าตัวเมดากะสีดำตัวเนี้ย เขาได้ตั้งชื่อว่า Pure Black หรือ Super Black นั่นเองนะครับ ถามว่าปัจจุบันเจ้า Pure Black หรือ Super Black เนี่ยยังมีขายอยู่ไหม ก็ยังมีขายอยู่นะครับ แล้วก็สาเหตุที่ได้ชื่อนี้นะครับ เนื่องจากว่าไอ้เจ้า Pure Black หรือ Super Black เนี่ยมันมีจุดเด่นตรงที่ว่าปกติแล้วนะครับ เวลาเราเลี้ยงปลาเมดากะเนี่ย อ่าก็ทุกคนก็จะรู้นะครับว่าเราควรจะเลี้ยงในภาชนะที่มันสีเข้มเนาะก็คือไม่ว่าจะเป็นสีดำสีทึบสีเทาหรืออะไรก็ตามที่เป็นสีเข้มๆเนี่ย มันจะช่วยทำให้เขาขับสีปลาทำให้ตัวปลาเนี่ยมีสีที่เข้มขึ้น แต่ในทางกลับกันครับ ไอ้เจ้า Pure Black เนี่ยมันประหลาดกว่าคนอื่นก็คือว่าแม้เขาจะย้ายไปเลี้ยงในภาชนะที่เป็นสีขาว แต่สีตัวของเขาก็ไม่ drop ลงหรือถ้า drop ลงก็ drop ลงไม่เยอะ สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะครับก็เพราะว่าเนื่องจากว่า เเขาเนี่ยมีดวงตาที่ค่อนข้างเล็ก ทำให้เขาเนี่ย ไม่ค่อยตอบสนองต่อสีของสภาพแวดล้อม เพราะฉะนั้นนะครับเขาเลย กลไกทางธรรมชาติเนี่ยเลยไม่ไม่ไม่ทำให้เขาเนี่ยปรับตัวตามสีนั้นเลยทำให้เขาคงสีดำไว้ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมแม้จะย้ายเขาไปเลี้ยงในภาชนะสีขาว ก็ยังทำให้ตัวเขายังคงสีดำที่เข้มได้อยู่ อ่าก็จะอันนี้เป็นเหตุผลนะครับ ต่อมานะครับก็ได้มีการ breed ต่อนะครับ แล้วก็เกิดเมดากะอีกตัวหนึ่งเปิดตัวขึ้นมานะครับ ชื่อว่าโอกาวะแบล็กอ่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ โดยเจ้าโอกาวะแบล็กเนี่ยนะครับ คนที่ค้นพบเนี่ยก็คือคุณชูจิ โอกาวะนะครับ ส่วนเขาเนี่ยหลังจากค้นพบเนี่ยเขาก็ได้เอาไอโอกาวะแบล็กเนี่ย ไปให้คุณ เอ่อชื่อว่ายูจิโฮดะนะครับ เป็นผู้ breed และพัฒนาต่อ ไอเจ้าโอกาวะแบ็กเนี่ยก็มีลักษณะเดียวกันกับเจ้า Pure Black เลยครับ ก็คือว่า แม้มันจะถูกย้ายไปเลี้ยงในอ่างที่เป็นสีขาว ตัวมันเองก็ยังสามารถคงสีดำไว้ได้ แต่สิ่งที่ต่างกันคือ เจ้าตัวโอกาวะแบ็กเนี่ย แม้มันจะไม่มีตาที่เล็กเหมือนเจ้า Pure Black และย้ายไปอยู่ในอ่างสีขาว มันก็ยังคงสภาพความสีดำของมันอยู่ได้ อ่า แตกต่างกันเลยนะครับ เจ้า Pure Black เนี่ยก็คือว่าที่มันคงสภาพความสีดำไว้ได้เนี่ย เพราะว่ามันมีตาที่เป็นลักษณะตาแบบเล็ก ก็คือตาเล็ก แต่ว่าเจ้าโอกาวะแบ็กเนี่ย ตามันเป็นตาปกติเลย แต่มันก็ยังคงความสีดำไว้ได้ โอเค แล้วเวลาเราจะแยกเนี่ย เราจะแยกยังไง อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายในช่วงหลังคลิปนะครับ ขอติดไว้ก่อนนิดนึง เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าประวัติให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเข้าใจว่า อ๋อ มันมีความต่างอย่างนี้นี่เอง ต่อมานะครับ ในปี สองห้าห้าเก้า เนี่ย ก็มีเมดากะตัวหนึ่งนะครับ ที่เลื่องชื่อจนถึงณปัจจุบันนะครับ และถือว่าเป็นเมดากะ ที่ดำที่สุด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้าโอโรจินั่นเองนะครับ เจ้าโอโรจิเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยคุณมาซาฮิโร่นะครับ ทานิคุนิ จากฟาร์มอาซึกะเมดากะนะครับ โดย คุณมาซาฮิโร่เนี่ยเขาได้เอาเจ้า Pure Black หรือ Super Black เนี่ย ที่มีมีลักษณะตาเล็กเนี่ย มาทำการพัฒนาต่อนะครับ โดยสิ่งที่คุณมาซาฮิโร่เขาทำอะครับจะค่อนข้างแตกต่างจากชาวบ้านนิดนึง ปกติเวลาเราอยากให้ปลาสีเข้มอย่างที่ผมได้อธิบายไปตอนแรกเนี่ย ก็คือว่าเขาจะพยายามเลี้ยงในอ่างสีทึบ แล้วก็คัดปลาตัวเข้มเพื่อพัฒนาต่อ แต่คุณมาซาฮิโร่เนี่ยเขาทำกลับกันครับ คือเขาเลี้ยงปลาในอ่างสีขาวเลย คัดพ่อแม่จากอ่างสีขาว ตัวไหนที่ซีดน้อย คงสีดำไว้ได้เยอะ เขาเก็บมาทำสายต่อ ไปผสมผสมผสมเกิดลูกออกมาปุ๊บ เอาลูกไปเลี้ยงในอ่างสีขาวตั้งแต่แรกเกิดอีก ตัวไหนโตมาสีดำเข้มดี ซีดน้อย เขาเก็บ เอาไปผสมผสมผสมทำวนอยู่อย่างเงี้ยครับ เชื่อว่าใช้เวลาประมาณน่าจะ หกถึงเจ็ด ปีเลย จนในที่สุดได้ออกมาเป็นเจ้าโอโรจิ เจ้าโอโรจิก็คือถือว่าเป็นปลาที่ดำมากที่สุดนะตอนนี้ คือดำทั้งตัว แม้กระทั่งหาง ปลายหาง ครีบ ดำทุกส่วนนะครับ ย้ายไปอยู่ในอ่างสีขาว สีดำก็ไม่ drop ลงแม้แต่นิดเดียว สำหรับเจ้าโอโรจิเนี่ยนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยตาเขาเนี่ยก็ ยังเป็นตาปกติ คือแม้ว่าคุณมาซาฮิโร่เนี่ย จะเอาปลา Super Black เอ่อ Pure Black ก็ได้เนี่ย ที่มันมีลักษณะตาเล็กนะครับ แต่ในเวลาที่เขาคัดทำสายพันธุ์เนี่ยเขาจะคัดตัวที่เป็นตาปกติและสีไม่ drop เก็บมาทำเรื่อยๆ จนทำให้ปัจจุบันนะครับโอโรจิเนี่ย ไม่มีตาที่เป็นลักษณะเล็ก เหมือนเจ้า Pure Black แล้ว ถามว่าตาเล็กดีไหม ก็คือดีในแง่ของการที่อ่ามันจะไม่ช่วยไม่ใช่สิ มันจะทำให้ปลาเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยปรับเปลี่ยนตัวเองตามสภาพสีของสภาพแวดล้อม เลยทำให้มันคงสีอยู่ได้ แต่สิ่งที่เป็นข้อเสียตามมาก็คือว่านั่นหมายความว่าตัวปลาเองเขาก็จะมองไม่ค่อยเห็นเช่นกัน ทำให้การใช้ชีวิตของเขาค่อนข้างลำบาก ไม่ว่าจะเป็นการหาอาหาร การว่ายน้ำ การกินอาหาร พวกนี้เขาจะมองไม่ค่อยเห็นครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดด้อยของปลาที่มีลักษณะตาเล็ก กลับย้อนกลับมาที่เจ้าโอโรจินะครับ เจ้าโอโรจิเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย อนอกจากที่จะมีตาใหญ่เป็นปกติแล้ว สีดำเข้มทั้งตัวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นครีบหางตัวอันนี้ดำเข้มทั้งหมดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยได้มีการพัฒนาต่ออีกด้วย โดยการคัดเฉพาะโอโรจิ ที่มีขอบตาสีดำลึกเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติอะครับเจ้าเมดากะเวลาเกิดออกมาเนี่ยเขาโดยส่วนใหญ่ทั่วไปอะครับเขาจะมีสีตาอยู่ด้วยกันประมาณ สามถึงสี่ สีเอาสีขอบตานะครับ ก็คือ สีเงิน สีดำสีฟ้าเนี่ยประมาณนี้ครับ ก็เจ้าโอโรจิที่เขาได้ถูกพัฒนาสายพันธุ์ต่อเนี่ย ก็จะคัดเก็บเฉพาะตัวที่เป็นขอบตาดำ หรือที่เราเรียกกันว่า ลักษณะตาแพนด้านั่นเองนะครับ ก็คือเป็นขอบตาดำ เมื่อ เอามาเทียบกับโอโรจิปกติเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้ามองจากด้านข้างนะครับ ก็คือว่าจะแทบมองไม่เห็นตาเขาเลย เพราะว่าลูกกระตาก็ดำขอบตาก็ดำตัวก็ดำหัวก็ดำหางก็ดำครีบก็ดำ จนได้ชื่อว่าเป็นน้ำหมึกของญี่ปุ่นเลยครับเจ้าโอโรจิ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับปลาดำก็คือเริ่มจากปลาธรรมชาติ ถูกพัฒนาต่อมาเป็นเจ้า Pure Black หรือ Super Black นะครับแล้วก็ในระหว่างทางก็มีคนมาพัฒนาต่อเป็นโอกาวา Black แล้วก็สุดท้ายมาเกิดเป็นเจ้าโอโรจิ แต่ในซีรีส์ปลาดำยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแตกซีรีส์ย่อยอีกออกมาให้ฟังอีกก็คือว่า ในระหว่างการที่พัฒนาปลาเนี่ยทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ ว่ามันจะต้องมีปลาที่เป็นปลาสีหลุดออกมาอยู่แล้ว อ่า โอเค คราวนี้ในช่วงที่เขาทำ Pure Black แรกๆอะครับ มันก็จะมีปลาสีหนึ่งที่ชอบหลุดออกมาประจำเลย นั่นก็คือตัวของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีดำแต่ว่าช่วงท้อง หางและครีบเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองอ่าซึ่งเจ้าตัวนี้ครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาเห็นว่าเอ้ยมันก็สวยดีนะเขาก็เลยมีการเก็บ แล้วก็เอาตัวนี้มายำยำยำทำเอฟต่อจนได้เป็นปลาออกมาอีกหนึ่งชนิด ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วเขาก็ตั้งชื่อว่าเจ้า Black Golden อ่าหรือเจ้าสีทองดำนั่นเอง เมื่อกี้ช่วงแรกครับผมติดเพื่อนๆไว้ตรงที่ว่าแล้วอย่าง Pure Black กับโอกาวาเนี่ยคือ Pure Black ที่เป็นเกรดสูงเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีลูกตาเล็กแล้วครับต่อให้เขาเป็นตาใหญ่เนี่ยสีเขาก็ไม่เปลี่ยนแม้อยู่ในอ่างขาวเจ้าโอกาวาก็เช่นกันแล้วจะแยกยังไง คำตอบก็คือว่าแยกด้วยเจ้า Black Golden เนี่ยแหละครับเพราะว่า Pure Black จะสามารถให้กำเนิด Black Golden ได้ แต่โอกาวา Black จะไม่สามารถให้กำเนิด Black Golden ได้ พอเข้าใจไหมครับ <laughs> ก็คือว่าในยีนของปลาที่เป็น Pure Black เนี่ยเขายังมียีนแฝงที่เป็นสีเหลืองสีส้มสีแดงอยู่ เพราะฉะนั้นเวลา breed ปลาออกมาครับเขาจึงสามารถให้กำเนิดปลาที่เป็นสีหลุดจนออกมาเป็น Black Golden ได้ แต่ในทางกลับกันเจ้าตัวโอกาวาเนี่ยถูกพัฒนาโดยการเลือกยีน ที่มีตัวยีนสีเหลืองน้อยหรือน้อยมากๆจนกระทั่งไม่มีเนี่ย เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เขา breed ปลาและคัดเลือกปลาเนี่ย เจ้าโอกาวา Black เนี่ยจึงไม่สามารถให้กำเนิดเจ้า Black Golden ออกมาได้ อ่าอันนี้ก็คือจุดต่างระหว่างเจ้า Pure Black กับเจ้าโอกาวา Black นะครับ โอเค ต่อมามาถึงปลาอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นปลาฮิตเหมือนกันก็คือ เจ้าไคจิเจ้าไคจิเนี่ยผมเกริ่นๆให้ก่อนว่าเขาก็ถูกสร้างโดยคุณมาซาฮิโร่เหมือนกันซึ่งคุณมาซาฮิโร่ก็เป็นผู้สร้างเจ้าโอโรจิหาเพื่อนๆเริ่มเห็นความสัมพันธ์แล้วใช่ไหมครับซึ่งเจ้าโอโรจิเนี่ยก็ถูกสร้างมาจากเจ้า Pure Black ซึ่งเจ้า Pure Black เวลาพัฒนามันมียีนแฝงที่เป็นสีเหลืองและก็ให้กำเนิด Black Golden ได้ เพราะฉะนั้นเจ้าไคจิก็คือในสถานะเดียวกันครับในระหว่างที่คุณมาซาฮิโร่เนี่ยเขากำลังพัฒนาเจ้าโอโรจิออกมาเนี่ย มันก็จะมีปลาหลุดในลักษณะนี้ออกมาเหมือนกัน เพียงแต่ว่า base ปลาของ Pure Black กับ base ปลาของโอโรจิเนี่ยความดำมันแตกต่างกันเยอะ เจ้าไคจิที่ออกมาเนี่ยจึงเป็นปลาที่มีลักษณะตัวดำเมี่ยม และมีสีเฉพาะตรงครีบเท่านั้น แตกต่างจากเจ้า Black Golden เนี่ยที่อาจจะยังมีสีหลงเหลืออยู่ตามตัวบ้างทำให้ตัวสีซีดหรือสีอ่อนลงไปกว่าเจ้าไคจิ เพราะฉะนั้นทั้งเจ้า Black Golden และก็เจ้าไคจิเนี่ยถือว่าเป็นปลาที่หลุดออกมาระหว่างพัฒนาแล้วทางผู้พัฒนาเนี่ยเห็นว่าสวยก็เก็บมาทำสายพันธุ์ต่อจนเกิดเป็นสายใหม่ขึ้นมา ซึ่งมีที่มาคล้ายๆกันระหว่างสองสีนี้นะครับ ซึ่งในช่วงแรกนะครับเจ้าไคจิเนี่ยก็จะมีลักษณะโดยทั่วไปนะครับเหมือนเจ้าโอโรจิเลย แต่ว่าเมื่อโอโรจิเนี่ยเขาถูกพัฒนาขึ้นให้มีลักษณะตาแพนด้าด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นเจ้าไคจิณปัจจุบันนะครับ จึงมีลักษณะตามเจ้าโอโรจิด้วยก็คือว่ากลายเป็นปลาที่มีลักษณะตาแพนด้าด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับปลาที่มีลักษณะดีของเจ้าโอโรจิและเจ้าไคจิเนี่ยจึงต้องมีลักษณะตาที่เป็นแพนด้าด้วยเช่นกัน โอเคสำหรับซีรีส์ปลาดำนะครับ ก็ วันนี้ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย ก็มีเท่านี้ครับห้าตัวแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปลาดำเนี่ยยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ยังมีปลาที่ไม่ได้ลงทะเบียนกับทาง JMA เนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเช่นกัน ส่วนต่อมานะครับผมจะพามาดูเจ้าปลาที่อยู่ในคลิปนะครับ ที่อยู่ในถ้วยเนี่ยเห็นมีสี่ตัวเนี่ย เพื่อนๆแยกออกไหมครับว่าตัวไหนเป็นโอโรจิ ตัวไหนเป็น Super Black ตัวไหนเป็น Black Golden คือผม ไม่มีไคจินะครับ ก็เลยเอามาเท่านี้ แต่ว่า ถ้าดูผิวเผินเนี่ยเจ้า Black Golden เนี่ยอาจจะแยกออกได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับ ก็คือว่าสีตัวเขาเนี่ย จะไม่ได้เข้ม เหมือนเจ้า Pure Black หรือเจ้าโอโรจิ แต่ว่าถ้ามองผิวเผินเนี่ยเจ้า Pure Black กับเจ้าโอโรจิเนี่ย แทบจะแยกไม่ออกจากกันเลยนะครับ ยิ่ง Pure Black ณปัจจุบันนะครับที่มีการถูกพัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อยๆเนี่ย จนแทบจะใกล้เคียงโอโรจิแล้วเนี่ย เอ่อยิ่งแยกออกได้ยากมากๆนะครับ เพราะว่าเขาก็มีความเข้มของสีเนี่ยที่มากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน คราวนี้เราจะแยกยังไง วิธีการก็คือเหมือนที่คุณมาซาฮิโร่ทำที่เป็นคนทำเจ้าโอโรจิเลยครับ ก็คือว่า เราก็จะย้ายเจ้าปลาเนี่ย ไปแยกในอ่างสีขาว โอเค เดี๋ยวผมก็จะลองเอาปลาเนี่ยนะครับ ไปใส่ในถ้วยสีขาวให้เพื่อนๆดู แล้วก็สังเกตถึงความแตกต่าง โอเค อันนี้ก็เอามาใส่ในถ้วยสีขาวเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆมองเห็นความแตกต่างไหมครับ ก็จะสังเกตค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ คือถ้าผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ย ผมจะเริ่มแยกออกแล้วว่าตัวไหนคือโอโรจิ ตัวไหนคือ Super Black แต่ในคลิปเนี่ยมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดันแสงขึ้น นิดนึงนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ย เห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าโอเค เพื่อนๆจะเริ่มสังเกตเห็นว่า ปลาตัวที่สีเริ่มซีดลงจนเริ่มเห็นเส้นสีดำที่ข้างหลัง เจ้าตัวนั้นคือ Pure Black หรือ Super Black ส่วนปลาตัวที่ยังดำสนิทดำเมี่ยมทั้งตัว เจ้าตัวนั้นคือโอโรจิ นะครับ แล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้า Black Golden ตัวนั้นมองเห็นแตกต่างชัดเจนอยู่แล้ว ครับก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากเวลาไปซื้อปลานะครับ อยากแยกออกว่าเฮ้ยอันนี้ใช่โอโรจิใช่ Pure Black หรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่า Pure Black ณปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ผมบอกเขาพัฒนามาให้ใกล้เคียงโอโรจิมากๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการเอ่อ ทิ้งไว้ในอ่างสีขาวนิดนึง บางตัวอาจจะต้องใช้เวลาเป็น สิบ ยี่สิบ นาทีเลยนะครับ กว่าสีเขาจะค่อยๆซีดลง อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือเอาไว้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาที่ไปเลือกปลากัน โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ห้องเรียนเมดากะ อี พี แรกนะครับของเราก็อาจจะมีตะกุกตะกักกระกุกกระกักอะไรบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมก็รีบอัดรีบถ่ายก็มีเวลาไม่มาก แต่ว่าก็อยากทำข้อมูลอยากเอาข้อมูลเนี่ยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลหรืออยากเสริมอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ เพื่อนๆที่เขาเข้ามาศึกษาหรือเข้ามาดูเนี่ย อ่าก็จะได้มีข้อมูลในการ เอาไว้เลี้ยงปลาเนี่ยมากขึ้นด้วย ก็เข้ามาแชร์กันได้ครับ เพราะว่าข้อมูลบางส่วนของผม ผมก็ไม่ได้ อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลที่คิดว่าของตัวเองถูกแน่นอนหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถเอาเข้ามาแชร์กันได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปิดกั้นหรืออะไร ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ แล้วก็อยากให้ซีรีส์ห้องเรียนเมดากะไปต่อนะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเนี่ย ผมก็จะนำปลาตัวอื่นๆ แล้วก็เทคนิคอื่นๆเนี่ยมาทำให้เพื่อนๆ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม Aqua Hub ได้ทั้งทางช่อง YouTube และทางแฟนเพจ Facebook Aqua Hub ขอบคุณครับ